ภายหลังจากมีราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นองคมนตรีคนใหม่ทำให้ปัจจุบันมีคณะองคมนตรีที่มีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษาและมีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คนเป็นตามจำนวนที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คนประกอบเป็นคณะองคมนตรีและมาตรา สิบสอง ระบุว่าองคมนตรีต้องไม่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือสมาชิกหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองหรือข้าราชการเว้นแต่การเป็นข้าราชการในพระองค์ในตำแหน่งองคมนตรีและต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆ โดยก่อนเข้ารับหน้าที่ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์และพ้นจากตำแหน่งเมื่อตายหรือมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งคณะองคมนตรีทั้งหมดประกอบด้วยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนายเกษมวัฒนชัยนายพลากรสุวรรณรัตน์นายอัฏฐนิติดิษฐอำนาจนายสุภชัยผู้งามพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานายจรัญธาดากนสูตรพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยานายอัมพลกิติอัมพลพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างนายนุรักษ์มาประณีตนายเกษมจันแก้วพลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สำหรับตำแหน่งองคมนตรีนั้นเริ่มมีขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนั้นเรียกว่าปรีวีเคานซิลหรือที่ปรึกษาในพระองค์ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นองคมนตรีสภาส่วนคำว่าองคมนตรีเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดแต่ก็ยึดจากรายงานการประชุมเสนาบดีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม รศหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หรือพศสองพันสี่ ร้อยสามสิบห้า และในประกาศการพระราชพิธีศรีสัจจปานการพระราชทานพระชัยวัฒน์องค์เล็กและเครื่องราชอิสริยาภรณ์และตั้งองคมนตรีเมื่อรศหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปรากฏว่ามีการใช้คำว่าองคมนตรีแล้ว และจะเห็นได้ว่าในบรรดารายชื่อองคมนตรีชุดปัจจุบันทั้ง สิบเก้า คนอย่างน้อยมี สอง คนเคยเป็นนายกรัฐมนตรีรับเงินเดือนในตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของประเทศมาแล้วที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนแบ่งเป็นเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทและเงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาท แล้วเมื่อมาเป็นองคมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความพิเศษเงินเดือนจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยซึ่งจากข้อมูลพระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่งขององคมนตรีและรัฐบุรุษพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราสี่ที่ระบุว่าให้ประธานองคมนตรีได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและให้องคมนตรีอื่นได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท นอกจากนี้มาตราที่ห้าระบุว่า ให้ผู้ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกย่องไว้ในฐานะรัฐบุรุษได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยดังนั้นจึงได้คำตอบว่าองคมนตรีนั้นมีเงินเดือนน้อยกว่านายกรัฐมนตรี